ครับวันนี้เรามาพบกับร้านบิ๊กไบค์ช็อปนะครับวันนี้พี่บิ๊กเอารถบิ๊กไบค์เข้าใหม่ 11 คันของร้านบิ๊กไบค์ช็อปเข้าใหม่ 11 คันรวดนะครับมาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมมาเรามาเริ่มที่คันแรกเลยแล้วกันนะครับ Ducati Diavel นะครับ X Diavel S นะครับตัวท็อปสุดคันนี้นะครับจัดราคางามๆไปเลยฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับผมรอๆเลยนะครับและที่สำคัญนะได้ท่อแต่งด้วยนะแล้วก็มาที่คัน 2 เลยนะ ZX10 ฝาแดงคันนี้แต่งเต็มคันนะคาร์บอนเต็มนะได้ท่อ AR นะครับนี่ราคาแบบเล้าใจเลยคันนี้นะครับราคาเป็นยังไง
คันนี้ราคาเปิดราคาที่ 339,000 บาทนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,300 รถปี 19 ฝาแดงหล่อๆเลย
โอ้โหฝาแดงนะครับใครชอบนะครับนี่เป็นไงที่วัยรุ่นตามหา และก็อีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็ตามหาเหมือนกันนะครับ Yamaha R6 แต่งเต็มคันนะครับรถวิ่งหมื่นกิโลสภาพป้ายแดงหล่อๆเลยสีเดิมโรงงานทุกจุดคันนี้ได้ท่อแต่งชิวแต่งอุกระจกแต่งนะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับราคาเป็นไง
คันนี้เปิดราคาที่ 39,000 บาทนะ ดาวน์แค่ 3,000 บาทผ่อนอยู่ 7,500 รถปี 2018
โอ้โหเป็นไงล่ะมาคันที่ 4 เลยแล้วกันนะครับ ZX6R ใครชอบบ้างนะครับนี่หล่อๆเลยนะและที่สำคัญนะคันนี้นะรู้สึกจะวิ่งหลักพันโลเหมือนกันนะ 8,000 โลนะครับพี่บิ๊กสั่งท่อแต่งให้แล้วนะครับไม่ขายท่อเดิมขายท่อแต่งให้คันนี้หล่อๆฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทกันไปเลยค่างวดอยู่ 6,000 กว่าบาทนะแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ CBR 650R คันนี้นะครับแต่งเต็มนะครับเดี๋ยวพี่บิ๊กสตาร์ทให้ฟังหน่อยแล้วกัน วิ่ง 16,000 กิโลเมตรนี่เป็นไงหล่อๆจัดทรงซิ่งนะราคาเป็นยังไงบ้างคันนี้
คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะ ดาวน์ 9,000 ผ่อนอยู่ 4,900
นี่สตาร์ทให้หน่อยแล้วกันนี่เป็นไงล่ะนี่มาต่อเลยนะครับ MT09 คันนี้นะแต่งเต็มเลยนะได้ท่อแต่งอุดกระจกนะนี่ไม่ใช่กระจกทรง CRG มีกระสะบัดให้ด้วยมีท่อโยชินะราคาแบบเล้าใจเลยราคาเป็นยังไง
คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 229,000 นะ ดาวเริ่มต้น 4,000 ผ่อนอยู่ 7,500
นี่ใครชอบหน้าเอเลี่ยน MT09 ต้องมาจัดกันไปนะครับหล่อๆเลยอ่ะมาต่อ Triumph กันบ้างนะครับ T100 คันนี้นะครับราคาแบบเล้าใจไปเลยฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทราคาเป็นยังไง
คันนี้เปิดราคาที่ 279 นะครับผม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,400 นะ รถปี 2021 ด้วย
โอ้โหได้ปีใหม่เลยนะครับ T100 นะครับใครชอบก็มาจัดกันไปนะครับมาต่อกันที่ Yamaha Bolt R950 คันนี้นะครับวิ่ง 6,000 โลสภาพป้ายแดงเลยราคาเป็นยังไงบ้าง
คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 289,000 บาทนะ ดาวน์ 19,000 ผ่อนอยู่แค่ 6,600 รถปี 20
มาต่อเลยนะครับนี่ใครชอบแนว cruiser นะพี่บิ๊กมาต่อกันเลยนะครับนี่เป็นไงล่ะแวนแคน900นะเป็นตัว custom นะคันนี้นะราคาแบบเล้าใจเลย
คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 199,000 บาทนะ ดาวเริ่มต้นที่ 59,000 ผ่อนอยู่ 4,148 งวด
โอ้โห11 คันรวดนะแล้วก็เข้าใหม่ก็มี X-Max กับ Forza นะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาททุกคันจัดส่งซิ่งทุกคันชอบก็มาจัดกันไปนะครับรถบิ๊กไบค์เข้าใหม่ 11 คันรวดของร้านบิ๊กไบค์ช็อปนะใครอยากดูรายละเอียดอะไรนะครับโปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยรีบมาดูรีบมาจับจองนะครับอายุงาน 3 เดือนซื้อกับพี่บิ๊กได้แล้วนะครับและที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยหรือถ้าไม่ชอบ 11 คันนี้นะครับพี่บิ๊กมีให้เลือกอีกเป็น100 คันนะครับชอบก็มาจัดกันไปเอาฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ